บรรยากาศการพักแรมนะครับ
กะเพราหมูกรอบ
อย่าลืมไปสอบปลั๊กไฟเด้อ
ซื้อค่ะ
รับงานพร้อมสิ รับงานอะไรอ่ะรับงานอะไรบ้าง
โชคดีจะมีอั่น ร้านนั้นตามสั่งอยู่หน้างาน
งานงานอื่นมีไหม
ข้าวเหนียว
แม่บ่
งานเอ็นมีไหมล่ะ
ยาย
มีแต่ไปซื้อเอา
แซมคิดถึงนะแซม
เดี๋ยวเขาซื้อเนี่ยเปียง
นี่จำไป
อะไรก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กินยังไงนะบอกดิบอกดิ
สู่ห้องเน็ตประดับหนู
กินส้มโออ่ะกินยังไงชิมส้มโออ่ะ เอื้อยไปใส่เอื้อยเอื้อย
ยี่สิบ
ได้ละ
เอื้อยไปใส่เอื้อย
เก้ายี่สิบเก้าใช่ไหม
ใครอ่ะเอื้อยอ่ะจะไปใส่
ยี่
<laughs> เออคิดภาพออกเลยเป็นประจำ
เอื้อยกำลังซุดซุด
คันได้สอนคนอีกที่หนึ่ง
ซุดซุดมาม่า
ยุ่งแต่ละ
อะไรยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าแปลว่าอะไร
เมียนตัวอีก ก็อยู่กับอะไรอ่ะ พี่ผมถ้าผมว่างจะไปเล่นน้ำเด้อโอเคแซมมาเด้อ
ใครอ่ะ
แซมไม่แซม
แซมไหนอ่ะ
ผัวเก่ากู
โอ้ย มีผัวเสยว่ะ โอ้ยเงืดมากเลยหนูมีผัวเหรอลูก
โอ้พอดีละกายขึ้นไปเอากระเป๋ามานำเลย กระเป๋าอยู่ทั้งรถอะ
อันคือเป็นเชียร์สีชมพู
อะไรคือยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
แสงตะเวนจ้าเอา
หัวตัวลงออกจากรถพอ
อีสม
แสงตะเวนจ้าก่อน
มกบุญก็ได้มกเอ็ดมึง
มันจะเป็นจ้า คือรู้ดีแท้
แสงตะเวนจ้าฉากเดียวเตยรับปัด
เออ เป็นหัวหน้าเล็กหน่อยป้าเล็กหน่อยก่อน
ฮะ หัวหน้าเด็กน้อย
กินข้าวและบ่
กินแล้วมากิน รถจอดปุ๊บก็ลงมาเนาะดีๆคุยเป็น
เออเลิศนุ่งหัวตะลุ่งนี่
เออ
อ๋อมาถึงยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าที่งานวันที่ยี่สิบเก้าใช่
นายบ่
มาฮอดโดดแล้วแต่ฮอดของก็ลงรถ
ไหม
เนียน
ใช
อืม่
ยี่สิบเก้าอยู่ชลบุรีนั่นแหละ
พี่จะมาเล่นแถว
ใช่ใช่ยี่สิบเก้าชลบุรี
แถวเมืองชน ชลบุรีจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดบึงกาฬ
อ๋อ
มากับน้ำหวานน้ำหวานก็จะมาป้าอ้อยป้าอ้อยก็จะมา
น้ำหวานไหน
นี่ไม่ใช่น้ำหวานนี่นะ
รอ
คนละหวาน
อันนี้อันนี้ไม่น้ำหวานแล้ว
น้ำอย่าง
น้ำยังกรอบ
เฮ้ยยุ่งหลาย
น้ำอย่างกอบ
ยุ่งหลายบอกค่ะ
มื่นเหมาเหมาอ้อยไฟใหม่สวนนั้นไว้แล้วดิเฮา
เออทำไมมันดับไวจังเลยวะเมื่อกี้
โอ้
เฮ้ย
ไปก่อน
เสียงที่คุ้นเคย วี
โดนสะกิดแล้วเรา
มีแต่ไต่
หลินก็ไม่ว่าจะหรือ
ไม่หวังสั้นได้หรอ
สามคนคือข้าวจานเดียว
สั่งคนเดียวเนาะ
กินนึกว่ามันข้าวจานเดียวสั่งกินสามคน
อ่ะมองแก่งๆใส่ใส่
เออ สู้สู้
หนึ่งที่ใจ โอ้หลายแห่ง หลายอยู่ นี่โคขวดนึงแล้วก็ชอกล้วยแก้วนึง
บรรยากาศ นั่นนั่นเอ้ยเนาะ
หมูกรอบไข่ดาวแล้วก็น้ำส้ม
ค่าเสียหาย ไม่เคลียร์ค่าเสียหาย
ยำวุ้นเส้นเห็นไหมถ้าเกิดนี่ไม่เปิดประเด็นยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นไม่ขายดีนะเนี่ยวันนี้สามสี่จานแล้วเนี่ยเห็นใครสั่งเต็มไปหมด
เปิดเบิดคืนต้องเปิดเบิดคืนได้นี่
ใช่ กะเพรากะเพรากะเพราก ะเพราอยู่ก่อนกะเพรากุ้ง กะเพรากุ้งไข่ดาว
พากันกินอิ่มแล้วก็สิไปหาหม้องนอนต่อครับบัดทีนี้
แล้วก็ เอ่อโค้กหนึ่งขวด
กินอิ่มนอนอุ่นแล้วก็พักผ่อนเต็มที่แล้วก็สิสู้งานต่อมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ พักแรม คืนวันพักแรมนะครับ
ก็เที่ยงคืนบอกให้ตื่น
โอ้ขอโทษค่ะอันแอปไทยพาณิชย์อันปิดปรับปรุงขอหาปรุง
แม่นแม่นนี่ก็เป็นคือกัน
ปิดแล้วจ้ะเอื้อย
แม่นบ่ปิดปรับปรุงก็บ่มีประโยชน์ดอกเพราะว่าบ่มี บ่มีเงินในบัญชี
ปิดปรับปรุงแล้วเอื้อย
พักผ่อนก่อน พี่หวานใจไปคือเป็นยืนอ้วนอัว
แต่เป็นคิ้วเนี่ย
ฮะ
เป็นคิ้วไหม
ได้จับบัตรคิวพร้อมติ
เป็นคิ้วตัวตามคิ้วตัว
ตีไปตีมาแล้วถือถือสวนมาแม่เขา
ลุงนภา เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยยาตีเถอะ
เอ้ย ใคร ใครล่ะหนูเองกูจะรู้ไหม ผิดหน้าผิดหมวกเลยค่ะนั้นนะ ใครว่าอะไรดอกทอง กูก็บอกว่ากูก็ทักไปแล้วไงว่ามีอะไรไม่ตอบดอกทอง
อ่าของหนูทีนี้
อะไรบ้างคะ
หมูกรอบไข่ดาวแล้วก็โค้กขวดหนึ่ง
หมูกรอบไข่ดาวบวกโค้กหนึ่งขวดแปดสิบสี่จ้า
คะน้า คะน้าหมูกรอบไข่เยี่ยวม้า
แบบนี้ป่ะจ้ะ แค่นี้ใช่ไหมคะหกสิบเจ็ดค่ะ
แล้วก็อั่น โค้กขวดหนึ่ง แล้วก็เฉาก๊วยอันหนึ่ง
เหลือหนึ่งบาทจ้ะ
เอ้า เงินร้อยหนึ่งทอนบาทหนึ่ง
พนมผัดพริกแกงหมูกรอบค่ะ
คือเลิศแท้
พริกแกงหมูกรอบหกสิบบาทจ้า
ใช้หนี้ตามกฎหมาย
อันข้าวกล้วยสองเด้อโคกหนึ่ง
เฉาก๊วยสอง
จ่ายไปแล้วเดะนั่น ก็เป็นอันหนึ่งตั่ว
เอาใจ โอ้เสียงว่าซื้อใหม่
น้ำโคกจ่ายแล้วมาจ้ะอันนี้สิบห้าจ้ะ จ้า